เฮ้ยเธอเขาถามกันว่าสวนข้างหลังนี่ของใครสามารถเดินเล่นได้ไหมมัวแต่ขายหน้าร้านจนไม่ได้มีเวลาดูแลสวนข้างหลังเลยเดี๋ยววันนี้ปล่อยให้แม่นี่ตักน้ำไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูสวนข้างหลังกันวันนี้คุมฟางแล้วทุกคนจากต้นไม้ที่เราไปซื้อที่ไหนเธอ
พิษณุโลก
พิษณุโลกปลูกแล้วโตขนาดนี้แล้วนะ ช่วงนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำเขียวขจุ่มเลยเขียวขจุ่มเขียวขจี
<laughs> เขียวกระจี้เออ
แต่ว่า
เริ่มแล้วเฮ้ยเดินลงไปไม่ได้นะ
เราลงไปไม่ได้เพราะว่าเละไงฝนตก
ฝนตกเละเลยตอนนี้กำลังทยอยคุมฟางแล้วก็ ดาหญ้ารอบๆกกเพราะว่าอยากทำให้ตรงนี้เป็น
ใช่ เป็น
สวนผลไม้แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวหลังร้านอีกที่นึง
ถูกต้องเฮ้ยเธอเขาถามกันว่าสวนข้างหลังนี่ของใครสามารถเดินเล่นได้ไหม
เดินได้ <laughs> เดินได้
ของเราเองทั้งหมดเลยจนถึงริมแม่น้ำทุกคน
ใช่ถึงแม่น้ำเลย
เดินเล่นได้นะคะในอนาคตเราจะทำเป็นสวนผลไม้ให้ลูกค้ามาเดินเล่นกันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ แล้ว ใช่แล้วก็อยากทำทางเดินด้วยเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดฝนตกนะเละนะ <laughs> แต่ถ้ายืนมองแถวๆบริเวณหน้าห้องน้ำนะยืนมองได้เนี่ยถ้า
เละมาก ถ้าเดินมาเข้าห้องน้ำเรามีห้องน้ำ
ใช่ถ้าเดินมาเข้าห้องน้ำแถวๆเนี้ย
ตรงนี้ปั๊บมองเลยไปงู้นเลยถึงตรงไหน
เนี่ย ใช่
เริ่มโตแล้วนู่นน่ะต้นอะไรตอนนี้ต้น
ต้นมะไฟ
ไม้ไฟส่วนเนี้ยเงาะ
เงาะ
เดี๋ยวออกลูกแล้วคอยดู
ลำยงลำไยส้มโอ
ปลูกทุกอย่างเลยขนมขนุนแต่ที่หลักๆคือมะพร้าวเพราะว่าเราใช้
ใช่ ใช่ บางคนเดินมาเข้าห้องน้ำทางด้านหลังร้านนะครับเนี่ยเดินมาปุ๊บเนี่ยเห็นทั้งสวนฝั่งนี้
เห็น หมดเลยลามไปถึงตรงโน้น
ใช่ อันนี้ก็เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกหญ้าเนี่ยเพิ่งเอามาลงเลยเพราะว่าเราอยากให้มันเขียวชอุ่มแบบเป็นโซนป่าอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เสร็จ
หญ้า ใช่
100% นะเดี๋ยวจะทำทางให้ลูกค้าเดินเข้าไปข้างใน
ใช่แล้วก็มีสวนข้างห้องน้ำด้วย
ใช่อันนี้ก็ปลูกเหมือนกัน
ใช่
<laughs> ให้แบบว่ามันชุ่มฉ่ำไงทุกคน
อยากให้เป็นเข้าห้องน้ำแล้วชุ่มใจ
ภูมิใจเหมือนแบบได้อยู่ธรรมชาติเพราะว่าทุกคนเหมือนธรรมชาติบำบัดอะ
ใช่ เออ
แต่สวนน่ะมันยังไม่ได้ล็อกเป้านะว่าจะต้องออกมาในรูปแบบไหนใครที่แบบว่าจะสวนเป็นหรือว่า
เออแนะนำได้นะ
แนะนำได้นะว่าอยากให้ออกมาเป็นยังไงอยากทำทางเดินอย่างนั้นสิปลูกอันนั้นเพิ่มอะไรเงี้ยแนะนำเราได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ล็อกเลยว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ใช่ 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 ยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าในอนาคตอะต้องทำให้เป็นที่เดินเที่ยวเดินพักผ่อนหย่อนใจทางห้องน้ำเนาะ
ใช่
อ่า
ทุกคนเดินมาก็จะแบบนู่นยาวยันนู่นริมแม่น้ำอะไรอย่างงี้
ใช่
ฝากด้วยนะใครที่แบบมีไอเดียเจ๋งๆในการจัดสวนก็คือออกแบบเราได้บอกเราได้นะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะวันนี้ไปตักน้ำต่อแล้วบ๊ายบาย
ไปวิ่งเลยไม่นี่ทิ้งไม่นี่ไว้
ไปแล้ว